อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ วันนี้นำทุกท่านขึ้นมาชมบรรยากาศบนดอยฟ้างาม ชมทะเลหมอกดอยฟ้างาม ในยามเช้าๆบนยอดดอยฟ้างามก็จะมองเห็นทะเลหมอกได้สวยงามครับ ชมธรรมชาติอันวิจิตร ทุกคนสามารถขึ้นมาชมได้โดยการติดต่อไปที่ เพจดอยฟ้างาม หรือเข้าไปที่วัดสาแพะ และเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปพบกับท่านพระครูสันติพนารักษ์ดรซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดสาแพะและเป็นพระนักพัฒนา บริเวณใกล้เคียงกับถ้ำกับดอยฟ้างามก็จะมีถ้ำคือถ้ำฉัตรมงกุฎพระพุทธเจ้า ซึ่ง ท่านพระครูสันติพนารักษ์ดรท่านก็ไปปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี้เป็นประจำซึ่งสถานภายในถ้ำนั้นบริเวณห้องโถงนั้นกว้างสามารถบรรจุคนได้ เป็นพันๆตอนนี้ท่านก็กำลังดำเนินการ สร้างทางสร้างถนน ที่จะให้สาธุชนเข้าไป ยังถ้ำแห่งนี้ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ ก็ไปทราบกับท่านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ ขอทราบรายละเอียดที่ท่านพระอาจารย์ได้ทำทางขึ้นไป ยังถ้ำอย่างไรยังไงครับผม
ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพได้พัฒนาถนนหนทาง เพื่อไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทสี่รอยห้วยหลุดพ้น ซึ่งเป็นพุทธสถานโบราณสถานเก่าแก่อายุยาวนาน กำหนดการไม่ได้ และที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงกันนั้นมี ถ้ำฉัตรมงกุฎพุทธเจ้า ซึ่งใหญ่มากจุคนได้เป็นพันถ้าเป็นนั่งทำวัดสวดมนต์ภาวนา เป็นรมณียสถานอันร่มรื่นสำหรับ หน้าร้อนหน้าร้อนจัดถ้าเข้าในถ้ำก็เย็นสบาย ตอนนี้กำลังพัฒนาทางขึ้นไป ให้สะดวกขึ้น แล้วก็ที่ใกล้เคียงอีกที่หนึ่งคือ ชมทะเลหมอกดอยฟ้างาม มอง รอบทิศทางได้ 360 องศา มองทิวทัศน์สวยงามอยู่บนฝั่งแม่น้ำวัง มอง เห็นดวงอาทิตย์สองดวงเวลายามเย็น เป็น มิติที่หาดูยากแห่งหนึ่ง แล้วอาตมาก็ได้ช่วยเหลือชุมชน ร่วมกันบ้านวัดโรงเรียน เวลาโรงเรียน ขาดทุนการศึกษา ครูอัตราจ้าง ก็ได้ช่วยเหลือประจำทุกปี ปีละ 30,000 บาทหรือ 50,000 บาท แล้วแต่มีปัจจัยที่ญาติโยมถวายมา แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนในหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้านหมู่3หมู่7ให้ทุนสมทบทุนในการ ซ่อมแซมบำรุง ระบบน้ำประปาก็ดี แล้วก็ทุนผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุนี้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ผู้สูงอายุก็จะไปเยี่ยมเยียนกัน ไปเป็นเจ้าภาพศพ สวดอภิธรรม แล้วก็ ให้ทุนแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้าน เอาไว้เป็นทุน และเยาวชนอีกเป็นทุนขับเคลื่อนในชุมชนกิจกรรมในชุมชนร่วมกัน แล้วก็โครงการทั้งหมดนี้ก็ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันไปเพราะเราอยู่ในสังคมเกื้อกูลกัน ก็จะได้มีความสุขความเจริญตามชีวิตและที่การงานต่อไปขอเจริญพร
ซึ่งท่านพระครูสันติพนารักษ์ดรท่านเป็นพระนักพัฒนา เป็นนัก แกะสลัก และแกะสลักหินแกะสลักพระพุทธรูป ตอนนี้กำลังสร้างวิหารเป็นวิหารจตุรมุข ซึ่งจะ ด้านภายในนั้นก็จะมีการ วาดภาพ จิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังดำเนินการทำไปเรื่อยๆ พระอุโบสถก็งดงามแกะมีแกะหินสลักหินทรายโดยรอบ ที่ผ่านมาก็จะได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและครูอาจารย์จ้าง ทุกๆปี ปีนี้มอบให้โรงเรียนละ 30,000 บาท ช่วยเหลือกองทุนหมู่บ้าน สาแพะหมู่ที่ 7 30,000 บาท ช่วยเหลือกองทุนหมู่บ้านบ้านสาแพะหมู่ที่ 3 30,000 บาท ช่วยเหลือชุมชนผู้สูงอายุบ้านสาแพะ 30,000 บาท ครับพระอาจารย์ยังมีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไปที่ไหน สัตว์ทั้งหลายก็จะ เข้ามา แสดงความ รักความทักทายเหมือนกับ รู้ว่า พระรูปไหนมีจิตเมตตาครับ พระอาจารย์มีความเมตตาดูแลสัตว์มา ตลอดไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
30 กว่าปี เลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่
ครับเลี้ยงสัตว์
เลี้ยงทั้งคนหมดอ่ะ
เลี้ยงทุกชีวิตครับไม่ว่าคนสัตว์หมา
คนยากคนจนคนสัตว์ต้นไม้ภูเขาทุกอย่าง
กับสิ่งมีชีวิตก็จะดูแลกันตลอดทั้ง
ดูแลสิ่งมีชีวิต โลกนี้
ป่าไม้ลำธารสายน้ำนกหนูกาไก่ สุนัข ช้างม้าวัวควายให้ความเมตตาทั้งหมด ก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนวยพรให้กับคณะสัตยาญาติธรรมที่ ได้ชมคลิป ของหลวงปู่ในวันนี้จงพบความสุขความเจริญความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ